คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอย ของวันพรุ่งนี้มาฝากนะคะงวดประจำวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆเรามาดูผลของวันที่สิบกันเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ต้อมเขียนไว้ของวันที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆแต่วันที่สิบเอ็ดเขางดนะคะ ของวันที่สิบเราเข้าวิ่งเก้านะคะเพื่อนๆก็จะได้สองเก้านะคะ เราได้แค่ เลขวิ่งนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบห้านะคะเพื่อนๆเลขในตารางฮานอยนะคะสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆมี เลขสี่ค่ะ เลขเก้าเลขเจ็ด เลขสองเลขหก เลขห้านะคะตัวสุดท้ายก็คือเลขหนึ่งค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ห่างหายกันมาหลายวันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปแนวทาง หวยนะคะทุกทุก รัฐนะคะเพื่อนทุกประเทศเลยเนาะหวยมาเลหวยฮานอยหวยลาว หวยหุ้นนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะ เด่นหกกับเด่นห้านะคะเพื่อนๆ เลขหกก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกเจ็ดนะคะเลขห้าก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าห้าต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆห้าห้าตัวสุดท้ายก็คือห้าหกค่ะส่วนตัวกันนะคะกันเลขสองนะคะ กันเลขสองมีสองหนึ่ง สองสี่ สองหกนะคะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆสองสอง สี่เก้า เก้าสองนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ มีอีกตัวค่ะ เก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะแคปหน้าจอเก็บไว้เลยได้เลยนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยไว้เลือกซื้อหวยฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบห้าเดือนกุมภานะคะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะนะคะเป็นสายวิ่งสายรูดเนาะเพื่อนๆก็วิ่งเลขหกนะคะรูดเลขห้าค่ะ มีเสียงไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้อมอัดคลิปตอนตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆจะมีเสียงไก่ค่ะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆเราจะกลับมาเฮงเฮงปังปังกับหวยฮานอยกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะคะตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆเงินทองไหลมาเทมา วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย